สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีคะ
พบกับ่ช่อง Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์
ขายรถยนต์
รถยนต์
ออนไลน์ แล้วก็
ออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์ค่ะ
ช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวยังบังรถวันนี้รถเราเป็นไฮไลท์มุกนี่ วันนี้เราขับรถอะไรมาครับ
วันนี้เรามากับรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ของเรานะคะ
ใช่ครับบอกเลยว่าเป็นรถในตำนานนะน้องมุกเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ใครจะบอกว่าเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันดีแล้วก็เป็นรถยอดฮิตแล้วก็ยังขายดีจนถึงณปัจจุบันนี้
ค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนตุปลายเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ยี่
เนาะหรือสองพันยี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
เราเลยถือโอกาสแอปพอมมุกนะครับ
ค่ะ
ขับรถมาที่ไหนมุกที่นี่คือ
ช็อกโกแลตวิวคะ
เย่แล้วก็มาเป็น่ธีมกับ
Halloween ใช่ไหมคะ
Halloween ช่วงนี้เป็น Halloween เลยนะครับ ก็ขับรถมาเดี๋ยวอยากจะมาแจ้งโปรโมชั่นลูกค้าด้วยว่าโปรโมชั่นฮอตฮิตมาก เดือนนี้เราขายซี
ใช่ค่ะ
เอ็กซ์ สามสิบ ได้เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับโปรโมชั่นมีอะไรบ้างครับน้องมุก
ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นในเดือนแห่งวัน Halloween แล้วกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แถมให้กับลูกค้านะคะนอกจากนี้ยังมีดอกเบี้ยพิเศษอีก
ครับ
ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่
นาน หกสิบ งวดเลย
ใช่ครับหรือลูกค้าจะเลือก
ค่ะ
แพ็กเกจบำรุงรักษากลับมาแล้ว เอ็ม ยูเอส
ใช่ค่ะ เป็น
Mazda Ultimate Service เป็นยังไงบ้างน้องมุก
ก็คือโปรแกรมขยายการรับประกันไปถึง ห้า ปี หรือว่า
ถูกต้องครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเลยนะคะ
ใช่ครับแถมช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขยายเวลาเพิ่มเป็นห้าปีคุ้มมากนะน้องมุก
ใช่ค่ะ ใช
ลูกค้าที่สน่ใจนะครับ เฉพาะโปรโมชั่นเนี่ยปลายปีนี้แล้วแหละ ก็
ค่ะ
ทักหาเพจหาเราได้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อมาทาง
ใช่ค่ะ
inbox ได้เลย กดคลิกเข้ามาเรามีน้องแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ใช่ค่ะม
ครับ
แอดมินมากกว่า ร้อย ชีวิตนะคะตอบทุกท่านอยู่ <chuckles>
ใช่ครับหรือว่าอยากจะทักไปละ request อยากคุยกับเซลล์พอมมี่อยู่ในนั้นทักบอกได้เลยนะลูกค้าอยากจะทักเซลล์แอปเซลล์มุกบอกได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเซลล์น้องๆอีกมากมายนะครับ ที่จะพร้อมให้บริการและให้ข้อมูลกับทุกท่านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้น้องมุกเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราขับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ มาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวเราพาลูกค้านะครับ ไปชมธีมบรรยากาศ
อา ค่ะ ใช่ ว่าข้างในแบบว่าจัดงานอะไรเป็นยังไงบ้าง
ในภายในเป็นธีม Halloween เลยนะครับ พวกเรานี่มาสด้านี่เกษตรนวมินทร์นะครับ
นะคะ
เอาภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมามาฝากให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกันนะน้องพอมเกี่ยวกับเรื่องเคสลูกค้าที่แบบดาวน้อย
ค่ะ
หรืออยากใช้เงินน้อย หรือมีเงินเยอะอยากผ่อน
ค่ะ
เราจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไงเผื่อลูกค้าที่กำลังพิจารณาในการซื้อรถหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจนะครับ
ได้ค่ะ อืม
เดี๋ยวเรามานั่งเล่าเคสกันให้ฟังเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันข้างในเลยครับผม
ไปกันเลย
โอเค น้องพอมน้องมุก ตอนนี้เราอยู่กันด้านในของช็อกโกแลตวิวกันแล้วนะครับธีมวันนี้ก็จะเป็นธีม
ค่ะ ช็อกโกแลตวิวนะคะ
Halloween นะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเรารีวิวรถไปเยอะแล้วที่โชว์รูมหรืออะไรอย่างเงี้ย่เปลี่ยนบรรยากาศเป็นวาไรตี้ให้ลูกค้าได้รับชมกันบ้างนะครับบรรยากาศ
Halloween นะคะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
Halloween ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ
ใช
เดี๋ยวค่นอาจจะเยอะหน่อยเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งเนาะหากาแฟอะไรทานกัน
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าในเรื่องราวของลูกค้า story ที่แบบจากประสบการณ์ของพอมของมุกนะครับว่ามีลูกค้าแบบไหนบ้างที่แบบออกรถเป็นเคสไหนบ้างแล้วเราดันให้ผ่านนะครับโอเค
ใช่ค่ะ อาค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ไปกันเลย
เป็นไงบ้างน้องพอมเราเข้ามาข้างในแล้วเรารู้สึกหลอน
รู้สึกหลอนมาก
หลอนหน้าพี่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อหลอนธีม
ใช่หลอนธีม
โอเค อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับออกจะน่ากลัวนิดนึงนะครับแต่ว่าให้เพื่อกับเข้ากับ
Halloween
Halloween กันหน่อยอ้าวเดี๋ยวเรามาเล่าเคสของพอมบ้างเนาะ
ได้
ตอนนี้เราจะคุยในเรื่องของลูกค้าที่อยากจะซื้อรถ Mazda นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเคสแต่ละเคสเนี่ยมาไม่เหมือนกันเลยแต่เซลล์แต่ละคนเนี่ยก็จะต้องรับมือกับลูกค้าช่วยเหลือลูกค้ายังไงนะครับวันนี้ขอยกตัวอย่างเคสพอมหน่อย
ถูกต้อง ได้ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็ลูกค้าของพอมเลยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราที่มีเคสเลยก็คือว่าลูกค้าอยากได้ เอ็ม ยู เอส หรือ Mazda
Ultimate Service
ถูกต้องนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากได้ดอกเบี้ยต่ำด้วยซึ่ง
โห
ซึ่งมันต้องเลือกอะจากไงหนึ่งแต่ทีเนี้ย
ใช่จริงๆแล้วมันต้องเลือก
ถูกต้อง
ใช่ไหมอยากจะได้เป็น service
ใช
ห้าปีหรื่อจะเอาดอกเบี้ยที่ต่ำแต่น้องพอมเจอทั้งสองอย่างเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง <laughs> ยากค่ะ
โหยากอยู่อ่ะแล้วจบยังไงครับน้องพอม
ก็คือจบทีเนี้ยนะคะ พอมก็จะดูโปรโมชั่นให้นะคะ แล้วก็จัดให้เลยพี่แอฟเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย เอ็ม ยู เอส ด้วย แล้วก็แถมดอกเบี้ยหนึ่งต้นๆ
อ๋อ
ให้ลูกค้าไปลูกค้าประทับใจมากเลย
โอเค ประทับใจมากเลยแล้วก็ส่งรถมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะลูกค้าที่ลูกค้าอยากสนใจนะครับอยากจะได้ดอกเบี้ยต่ำหน่อยเนาะแต่ก็มันก็ไม่ได้แบบศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยแหละ
ใช่ค่ะ มันทำไม่ได้จริงๆ
อันนี้พูดตรงๆแต่ว่าต่ำจนที่ลูกค้าพอใจนับว่าได้เนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ก็ทักมาหาเราเนาะแถมโปรแกรมตอนนี้ก็คือ Mazda Ultimate Service ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเซลล์น้องๆทุกคนพร้อมดูแลลูกค้าเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาไป
ค่ะ
คุยกับน้องมุกบ้างว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะเดี๋ยวตามชมกันครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเรามานั่งพักกันบ้างน้องมุกหลังจากที่เดินกันเมื่อยแล้วก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ อุ๊ย ว่าไปหิมะโปรยปรายขนาดนี้พี่แอฟ <chuckles>
โอ้ยมากนี่หิมะเลอะจนแบบเปียกตัวไปหมดเลยเมื่อกี้พี่ยับคุยกับเคสกับน้องพอมไปแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ อา
เคสที่แบบว่าอยากได้ Mazda Ultimate Service ด้วยแล้วก็ดอกเบี้ยที่ต่ำหน่อยพอมเขาก็จัดให้ได้อ่ะมาเป็นโปรโมชั่นแบบประสบการณ์ของน้องมุกบ้างนะครับว่าหลังจากที่เราขายรถกันมาเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจทำให้ลูกค้ารับรถไปได้โดยที่แบบว่าลูกค้าประทับใจด้วยพอใจมากๆอ่ะ
ค่ะ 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 มุกจะเล่าเคสของมุกแล้วกันเนาะ
ครับ
หลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะรับเงินเดือนประจำกันนะคะ
ครับ ครับ
ของมุกเนี่ยเป็นเคสที่ลูกค้ารับเงินสดนะคะทุกคน
โอ้รับเงินสดด้วยเหรอ
ใช่
อืม
นะคะ แต่ข้อดีก็คือลูกค้าสามารถขอหนังสือรับรองเงินเดือนได้นะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถนำมาปั้นเคสได้นะคะ
อ๋อเหรอครับ ครับ
ลูกค้าบางคนแบบกังวลว่าเฮ้ยพี่หนูเพิ่งทำงานได้แค่สามเดือนเอง หนูจะยื่นผ่านหรอนะคะ
อ่า อ่าใช่พี่เคยเจออย่างนี้เคสแบบทำงานแบบอ่ายังไม่ถึงปียังไม่ถึงหกเดือนอย่างเงี้ยเขากังวลมากอ่าแล้วของหนูเป็นไงต่อ
ใช่ไหม ค่ะ อ่า ของมุกนะคะก็คือเคสเนี้ยนะคะ ลูกค้าอายุงานน้อยนะคะ
ครับ
รับเงินสดด้วยนะคะ
ครับ
แต่ลูกค้ามีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ อันเนี้ยเราสามารถมาทำแคมเปญที่เป็นพนักงานเงินเดือนให้ลูกค้าได้นะคะ
อืม ใช่เรามีแคมเปญอยู่
ใช่นะคะแล้วก็ได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีส่วนลดให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ถูกต้อง ครับ อ๋อก็คือส่วนลดเงินดาวน์เวลามารับรถใช่ไหมก็ลดจากตัวตัวเงินดาวน์ไปโอเคก็ผ่าน
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญคือตอนนั้นลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคะทุกคน <chuckles> แต่เราก็สามารถดันเคสนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วยลูกค้าจนรับรถได้นะคะนี่ลูกค้าก็ประทับใจมากนะคะ
ครับผม
แล้วก็
อืม
ลูกค้าขึ้นมารับรถเองด้วยนะคะ
อ๋
แบบเซลล์ไม่ต้องไปส่งค่ะ
อ
ลูกค้าบินมารับรถเองด้วย <chuckles>
<laughs> แต่ว่าพูดถึงเรื่องต่างจังหวัดอะน้องมุก
ค่ะ
เราบริการทั่วที่ทั่วประเทศนะไม่ว่าจะเป็นขอไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาหาเรานะครับแล้วก็มีบริการส่งรถให้ทุกที่ด้วยนะครับลูกค้าหมดความกังวลที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่ดูคลิปของเราทักมาได้อย่างสบายใจผมบอกเลยว่าแต่ละที่บริการมันจะไม่เหมือนกันแต่ของเราเนี่ยบริการแบบมืออาชีพเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ บริการด้วยใจค่ะ <chuckles>
ใช่ด้วยใจ ถามว่าทำไมลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วทำไมไม่ซื้อที่ใกล้ๆอันนี้ผมตอบเลยได้ว่าอยู่ที่การบริการจริงๆแล้วก็รับรถกันเยอะด้วยไม่เชื่อลูกค้าลองย้อนไปดูหน้าเพจของเรานะ
ค่ะ
Mazda เกษตรนะครับบอกเลยว่ามีการส่งมอบรถกันตลอดเนาะสัปดาห์หนึ่งก็สองสามคันน่ะอย่างต่ำอ่ะเนาะแล้วก็มีส่งนอกสถานที่ด้วยสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้เลยนะครับย้อนเพจกลับไปดูเราได้เลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคนี่คือประสบการณ์สั้นๆของน้องมุกและน้องพอมเนอะก็เราก็พามาเปลี่ยนธีมบรรยากาศเป็นธีม
ค่ะ ใช่
Halloween กันเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศเล่นๆนะครับเดินเล่นกันภายในช็อกโกแลตวิวนะครับว่าบรรยากาศธีมของ
<chuckles> ค่ะ
Halloween มีอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับแล้วยังไงชมกันใหม่ใน อี พี หน้าคลิปหน้านะครับว่ามีอะไรน่าติดตามกับ Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ครับนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ